สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กัน Nextgen XLT นะครับกระบะที่ขายดีที่สุดของเรานะครับสำหรับตัวโมเดลก่อนนะครับ XLT เป็น สี่ ประตูของเราที่ขายดีมากๆเลย เรามาพบกันนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว Next Gen แล้วมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมาบ้างนะครับตัวนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพิ่มจากเดิมนะครับตัวเก่า สามหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาตัวเก่าอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับและตัวนี้พิเศษนะครับมีการเพิ่มแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจก็คือเทคโนโลยีต่างๆนะครับของ Ford เรานะครับเราสามารถซื้อเทคโนโลยีชั้นสูงเพิ่มเข้ามาใส่ในตัวรถได้นะครับราคาคันนี้นะครับรวมแพ็กเกจแล้วอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับ XLT Next Gen นะครับคันสีดำหล่อๆคันนี้กันนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ Diamond Grille นะครับก็เป็นกระจังหน้านะครับทรงเหมือนกับตัวเป็นกระจังหน้าตะแกรงเพชรนะครับมาพร้อมกับเส้นนะครับตัวนี้เส้นกระจังหน้าคาดคู่นะครับเป็นแบบโครเมียมทรงสไตล์แบบของ XLT นะครับที่สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้นะครับแพ็กเกจของเราก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับสังเกตนะครับถ้ามีซื้อแพ็กเกจนะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของระบบนะครับป้องกันการชนคนนะครับแล้วก็ระบบช่วยเบรกต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอ่า ห่วงนะครับลากจูงนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับไฟหน้าของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้นะครับมาพร้อมกับไฟตัว C นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าของเรานะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ของเรานะครับก็จะมีมิตินะครับไม่ได้แบนเรียบไปเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านล้อแม็กของเรานะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับขนาด สาม นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับแก้มโลโก้ก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับในส่วนของกระจกสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้า แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างด้วยนะครับบันไดนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเวลาก้าวขึ้นก็จะสามารถเหยียบได้เต็มเต็มเท้าเลยนะครับตัวนี้นะครับและป้องกันการลื่นได้เป็นอย่างดีจากตัวเก่าด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับกุญแจนะครับ XLT นะครับปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นแบบ immobilizer นะครับมาให้ สอง ดอกเลยนะครับเมื่อก่อนจะต้องมีอยู่ในรุ่น Limited ขึ้นไป Wildtrak นะครับแล้วก็ Raptor นะครับตัวนี้นะครับก็จะมี Smart Keyless ด้วยนะครับสามารถล็อกรถนะครับที่บริเวณเบ้ามือจับตัวนี้ได้ล็อกรถคลายล็อกรถนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะครับนี่ครับ ด้านท้ายนะครับตัวขอบกระบะนะครับก็จะมีในส่วนของตัวหุ้มตัวนี้นะครับเป็น liner ด้านบนนะครับเพื่อป้องกันว่าเวลาเราวางของพาดของนะครับก็สามารถวางได้เลยแล้วก็จะมีรูนะครับในการรองรับเผื่ออีกหน่อยลูกค้านะครับติด roll bar ต่างๆนะครับไม่ต้องเจาะกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้นะครับมีมีรูรอรองรับไว้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเราดีไซน์ใหม่นะครับที่สวยงามเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับกันชนท้ายนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นกันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมกับสีดำแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดด้วยตัวนี้นะครับเราต้องติดตั้งเพิ่มแพ็กเกจ A นะครับถึงจะมีกันชนเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดเพิ่มมาให้ตัวนี้ก็จะมีช่วยในระบบเวลาถอยแจ้งเตือนเมื่อเวลาเราถอยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ของเราก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับซึ่งเดิมๆ XLT ของเราจะมีเพียงกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อกับที่หน้าจอมาให้นะครับตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับเราก็จะสามารถเห็นทัศนวิสัยเวลาเราถอยนะครับอาจจะเห็นเด็กนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆเวลาถอยก็จะได้มั่นใจนะครับช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของอ่ะฝาท้ายของเราตัวนี้มีไฟส่องสว่างดวงที่สามนะครับ ท้ายกระบะของเรานะครับก็จะมีเป็นนะครับตัวนี้เป็นไม้บรรทัดให้นะครับสำหรับลูกค้าใช้นะครับสำหรับช่างต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้เลยมีปากกาจับชิ้นงานนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีตัวรองรับนะครับในอนาคตนะครับอาจจะมีสำหรับโวลต์ไฟนะครับ เอ ซี ดี ซี รองรับในอนาคตนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว XLT การอ่านนี่ครับจุดโดดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับบันไดเหยียบด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับที่เราออกแบบมานะครับสำหรับเวลาเราจะหยิบของปีนนะครับก็สามารถหยิบของปีนจากท้ายรถได้สบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปเหยียบที่ยางนะครับในการก้าวเท้าเหยียบที่ยางก็จะเหยียบขึ้นลำบากนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้หญิงลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับ ของเราก็จะมีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยให้นะครับเบ้ามือนะครับตัวนี้นะครับเบ้ามือเปิดแบบใหม่นะครับลูกค้าถามว่าเฮ้ยที่เปิดรถนะ ที่เปิดอยู่ไหนตอนนี้ของเราปรับเปลี่ยนให้นะครับแข็งแรงทนทานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีเปิดกระจกด้านหลังนะครับแล้วก็แอร์นะครับตอนท้ายนะครับเราก็มีติดตั้งเพิ่มให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับตัวนี้นะครับเรามีทั้งคู่หน้าให้นะครับด้านข้างให้นะครับ นี่ครับเรามาดูกันนะครับ ทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอ เรือนไมล์ของเรานะครับตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับในส่วนของหน้าจอกลางนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับแล้วก็รองรับ Ford Pass ด้วยนะครับเกียร์นะครับตัวนี้ของเราเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับตำแหน่งเกียร์ R ยังเป็นตำแหน่งที่ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับการเข้าเกียร์ของรุ่นนี้เข้าเข้างานง่ายมากๆเลยนะครับอันทดลองขับดูแล้วนะครับเข้าเกียร์ได้นุ่มนวลกว่าตัวเก่านะครับเข้าเกียร์ได้ง่ายมากด้วยนะครับแล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับก็จะได้หมดปัญหาในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับเพียงแค่โทรศัพท์เรารองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องแบบ Type C นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังกระจกมองมองหลังของเราเนี่ยครับกล่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับของแพ็กเกจ A นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันการชนคนต่างๆนะครับ เนี่ยครับ เรียกว่าครบครันกันไปเลยนะครับสำหรับ XLT นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ และเกียร์ออโต้ก็ไม่แตกต่างกับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เทคโนโลยี ความปลอดภัย ความใส่ใจต่างๆ ที่ Ford มีให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้กระบะ สี่ ประตูนะครับ ที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีรถพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ XLT เรามีมาลงนะครับ เพียงพอที่จะส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายมากๆสำหรับลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ สวัสดีครับ